เอาละค่ะคุณผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งในช่องของชีวานะคะ วันนี้ชีวากลับมาพร้อมกับคลิปสอนเล่น dungeon อีกแล้ว dungeon guide อีกแล้วนะ เพราะว่า <laughs> อยากทำอีกรอบที่แล้วทำแล้วมันสนุกดี วันนี้ก็อยู่ใน Lapis Manalis นะคะ เป็น dungeon ล่าสุดจาก Final Fantasy สิบสี่ เปิดมาก็ไม่มีอะไรก็พูมอนปกตินะคะ เหมือน dungeon ทั่วๆไปเลยก็คือรอบละสองกองรอบแรกก็วุดวืดวืดวืดไปด้วยความรวดเร็วอย่างนี้เนาะก็สำหรับอันนี้นะคะ ไอ fight นี้เนี่ยก็คือเอ่อ ในทีมชีวะก็คือสุ่มมาเหมือนเดิม ก็แทงเขาเป็นกันเบรกเนาะ ก็ เท่าที่เล่นเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างค่อนข้างจะ tight เหมือนกันสำหรับ healer นะ เพราะว่าเล่นในมุมมองของไวเบเหมือนเดิม ก็ใครเป็น healer เล่นดันหลังๆก็ ก็ วางแผนฮิวกันดีๆ อ่ะ ก็สำหรับบอสตัวแรกนะคะสำหรับบอสตัวแรกเนี่ยก็ไม่มีอะไรมาก จะมี mechanic หลักๆ ให้เล่นอยู่ไม่กี่อย่าง ก็เริ่มแรกเลยคือ Call of the Mountain นะ ก็คือเสียงเรียกจากขุนเขาใช่ไหม ก็คือเป็นฝูงสัตว์ ก็หันไปดูข้างๆนะคะ แล้วก็เห็นว่ามี ฝุ่นตลบๆอย่างเงี้ย ตรงไหนก็คือให้วิ่งออก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี ambush <laughs> เป็นกอง เป็นกองทัพสัตว์ออกมาแบบที่เห็นนี่แหละ อืม แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะมี ฝุ่นตลบๆอีกรอบ <laughs> อ่ามันมีสองรอบนะติดกัน ก็ให้หลบดีๆสำหรับอันนี้นะคะ มันจะมาพร้อมกับ tank buster healer ก็เตรียม heal tank ด้วย อันนี้ยืนเสียวไปหน่อยนะ อย่าไปยืนตามชีวะแล้วกัน ใครที่โดนกองสัตว์เขาวิ่งไถไปแบบซิมบ้า ก็จะเจ็บตัวแบบพี่นินจาคนนั้นอะที่เห็น ตามนั้น ต่อมาท่าต่อมานะคะ left slam เนี่ย ไอเนี่ยท่าเนี้ยมันจะเป็น left หรือ right นะคะ ก็ดูว่าถ้ามันอยู่ด้านซ้ายเนี่ย ก็แสดงว่าด้านซ้ายของบอสไม่ปลอดภัย ถ้าเป็น right slam ก็ตรงตัวเลยด้านขวาไม่ปลอดภัย ท่าต่อมานะคะ ท่านี้เนี่ยจะเป็นการเสกน้ำแข็งขึ้นมาสามก้อนนะ เดี๋ยวดูนะ พอมีน้ำแข็งขึ้นมาสามก้อนเนี่ย บอสจะหันไปหาน้ำแข็งก้อนใดก้อนหนึ่ง แล้วก็จะมีเส้นโยงไปที่ก้อนหินก้อนนั้น บอสมันจะโดดเข้าไปหาแบบนี้ อ่าทำให้เหลือเอ่อก้อนน้ำแข็งสองก้อนใช่ไหม ตอนนี้ให้เราสังเกตมันจะมี วงสีแดงๆเกิดขึ้นอ่า ซึ่งวงเนี้ยแปลว่าน้ำแข็งก้อนนั้นอ่ะมันจะถูกทำลายหลังจากนี้ แล้วเราก็โดนวงสีม่วงใช่ไหมก่อให้เกิดวงสีแดงอีก ดังนั้นอ่ะแปลว่าจะมีน้ำแข็งที่ปลอดภัยเหลืออยู่แค่อันเดียว เพราะว่าตอนเนี้ยบอสจะไล่เป็น เอ โอ อี ห้อง ก็ให้มายืนหลบหลังก้อนน้ำแข็งที่ปลอดภัยก้อนนั้นรักษาไว้ให้ดี ซึ่งท่าของบอสตัวแรกเนี่ยมันก็มีแค่นี้แหละ หลังจากนั้นมันก็จะผสมผสมกันหมดแล้ว พอผสมผสมกันอ่ะก็ค่อยๆเล่นไปมันไม่ยากผสมผสมมันก็คิดตามคิดตามไปเรื่อยๆ พอจบบอสอันแรกไปใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็นชั้นที่สองแล้วก็พูมอน อันนี้ก็เหมือนเดิม mitigate กับวนเอ่อท่า heal ดีๆ เพราะว่ามอนมันเยอะแล้วก็เจ็บด้วย ก็ ก็ระวังตัวแล้วก็บริหารท่ากันดีๆแล้วกันนะอ่ะ ต่อมาก็จะเข้าบอสตัวที่สองนะคะ บอกตรงว่าบอสตัวนี้เนี่ยชีวาชอบดีไซน์มากเลย ก็เขาเป็น Reaper เนาะถือเคียวอย่างที่เห็น ท่ามันก็จะมีความเกี่ยวข้องกับท่าของอาชีพ Reaper นิดนึงอะไม่พูดท่าทำเพลงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าท่าของน้องเขาเป็นยังไง ท่าแรกที่อยากจะแนะนำเลยนะคะ คือท่าที่น้องเขาจะเสกเป็นโดนัท ก็คือถ้าเห็นแบบเนี้ยแปลว่าเดี๋ยวต้องเดินเข้า อ่า มันจะมีแบบนึงก็คือสลับกัน อันนี้พอน้องเขาโจมตีปุ๊บมันจะเป็นด้านนอกเลยก็คือให้เดินเข้าแบบนี้ อีกแอบหนึ่งก็คือแค่สลับกัน ท่าต่อมาคือโซโซโซไซเนี่ยก็คือให้ดูว่าน้องหันไปทางไหน หันไปทางไหนแสดงว่าทางนั้นไม่ปลอดภัยให้มายืนข้างหลังน้อง อ่ะจบ ท่าต่อมานะคะ คือโซเนบูล่า ท่าเนี้ยเดี๋ยวน้องเขาจะไล่ไอตัวก้อนๆออกมาสองก้อน ตอนแรกนะละรอบแรกจะออกมาสองก้อน พร้อมกับท่าแบบเนี้ยออกมา ให้เราดูก้อนหนึ่งแล้วก็ก้อนสองแล้วก็ตัว X ที่น้องเขาเสกออกมานะ ก้อนหนึ่งก็คือน้องจะโดดไปที่หนึ่งก่อน ก้อนสองก็คือน้องโดดมาเป็นระดับที่สอง X คือรัศมีของ เอ เอ ท่าที่น้องจะทำการโจมตี เพราะงั้นเนี่ยจุดปลอดภัยก็คือจุดกลางห้องแบบนี้นี่เอง ท่าต่อมาของน้องนะคะจะเป็น tower ผสมกับดวงตามรณะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เรามี debuff ตานับถอยหลังอยู่เนาะ อ่ะ ตามที่เห็นนะ แล้วก็ต้องเข้า tower เอากันไปคนละหนึ่ง tower แล้วพอเราเห็นว่า debuff มันกำลังจะหมดเนี่ย ให้หันหนี ให้หันหนีออกจากปาร์ตี้นะ เราเป็นดวงตาให้เราหันตาของเรามองไปทางอื่น เพื่อไม่ให้โดนเพื่อนในทีม แล้วก็จากนั้นก็จบแล้ว แล้วก็เล่นเหมือนเดิม อ่ะ เห็นไหมสลับสลับเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเลย แล้วก็เหมือนเดิมแล้ว ไม่มี mechanic แล้วอะ แต่ถึงจะบอกงั้นงี้ก็ไม่มี mechanic อะไร บางทีมันก็คิดแอบคิดไม่ทันเหมือนกันนะ อย่างอันเนี้ยเดี๋ยวลองคิดตามกันดูนะ มีหนึ่งมีสองใช่ไหมสามอยู่ด้านหลัง แล้วก็มีสี่อยู่ด้านขวา อ่ะ ลองคิดดูว่าเดี๋ยวต้องเดินไปทางไหนบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ สภาพก็เป็นแบบนี้ ถ้าใครคิดตามได้ถูกก็คุณก็พร้อมไปเล่น dungeon นี่แหละ มันไม่ยากอะไรหรอก อืม เชื่อทุกคนว่าทุกคนเก่งมาก แล้วหลังจากอธิบาย mechanic จบแล้วก็ตามเดิมนะคะ ทุกอย่างมันก็จะวนๆเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็ฆ่ามัน แล้วก็ไปทันถัดไป อันนี้บอกเลยว่าน่าจะมีความผิดพลาดทางเทคนิคเกิดขึ้นในตรงนี้ เพราะว่าพี่แท้งกับเราเนี่ยน่าจะ coordinate mitigate กันไม่ดีอ่ะ คือเราทำแท้งตายเว้ย เราสารภาพยอมรับผิดตรงนี้โดยดี พอแท้งตายปุ๊บ พี ดี พี เอส สองคนก็เลยตายตามไปด้วย เออ ก็เลยต้องมายืนรอกันแป๊บหนึ่งหน้าดันเนี่ยเนี่ย โอ้ น่าสงสาร แล้วเราก็มาถึงบอสตัวสุดท้ายของ dungeon ล่าสุดของ Final Fantasy สิบสี่ แล้วนะคะ ก็บอกเลยว่าเปิดมาเนี่ยมีท่าหนึ่งที่ healer เตรียม mitigate ไว้นะ เตรียมทงแท้งมีอะไร mitigate ให้ทีมได้ก็ mitigate ไป เพราะมันแอบเจ็บอยู่เหมือนกันไอ้ท่านี้แหละ ไอ้ Stygian Deluge เนี่ย เจ็บ บอกเลย เจ็บ เดี๋ยวดูนะ วู้ครึ่งหลอด เจ็บจุงเบย อ่ะ มาดู mechanic อันแรกของมันนะ บอกก่อนว่าอันเนี้ย ถ้าใครดูวิดีโอนะ ชิวัตแอบเล่นผิดนิดนึง ก็คือให้ดูบอลเห็นปะบอลมันเกิดมาคู่หนึ่งด้านซ้ายขวา แล้วก็อีกคู่หนึ่งบนล่างคู่ที่สอง แสดงว่าด้านซ้ายขวาระเบิดก่อน บนล่างระเบิดตามมา แล้วชิวัตเดินออกมาด้านซ้าย ทั้งๆที่ความจริงแล้วอะชิวัตน่าต้องออกไปด้านขวามากกว่า เพื่อที่ว่าพอมันระเบิดปุ๊บอะชิวัตเดินกลับเข้ามาไอ้ตรงสีม่วงๆใช่ปะจะกระเด็นออกด้านข้างแบบอีพี่บาทเนี่ยคนเนี้ยไอ้ที่พี่บาทเดินอะถูกอ่าเพราะงั้นเนี่ยถ้าจะให้ optimize ทุกคนดูตัวอย่างที่ผิดแล้วก็อย่าทำผิดแบบชิวัตเนาะ เอาล่ะถ้าต่อมาไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ให้โฟกัสด้านหนึ่งไปเลยเนาะสำหรับท่านี้แล้วก็หามุมที่มันปลอดภัยจากเส้นสีแดงๆเนี่ยลองดูแล้วก็จดจำดีๆแล้วก็เดินเข้ามุมมุมนั้นแนะนำให้โฟกัสด้านเดียวเพราะถ้าโฟกัสหลายด้านเนี่ยมันจะหลุดโฟกัสแล้วก็หาไม่เจอว่าตกลงมุมไหนที่ปลอดภัยกันแน่ส่วนท่าแชร์ก็ก็แชร์เนาะก็ก็ไม่มีอะไรแชร์แล้วก็ heal mechanic ถัดมาของน้องเขานะคะก็มีอะไรเขาจะเสกเสาสี่เสาขึ้นมาพร้อมกับแจก debuff สามคนในทีม debuff ก็ตามรูปเลยสามคนเนี้จะมีบ่อม่วงตกใส่หัวนะก็แค่ให้ avoid บ่อม่วงอย่าให้บ่อมันมาคาบเกี่ยวกันแล้วก็ทำลายเสาสี่เสาทิ้งเนี่ยอย่างตามที่เห็นเนาะสามคนโดนบ่อม่วงตกใส่อันนี้ก็คือไม่ต้องเอาไปลงเสานะอันนี้แค่ลองดูว่าเอาลงเสาแล้วเกิดอะไรขึ้นไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคือแค่แค่อย่าให้โดนกันก็พอแล้วก็ทำลายเสาแล้วก็แชร์จบแล้ว mechanic นี้ หลังจบ mechanic เมื่อกี้นะน้องเขาก็จะบ่นบ่นบ่นอะไรนิดนึงแล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับท่า เอ โอ อี เด็ดไวห้องที่เจ็บมาก ใครมีอะไรก็เตรียมเตรียมไว้ฮีโร่ healer มีอะไรงงงัดก็งัดขึ้นมาแท้งก็เปิด mitigate ให้เพื่อนด้วยจ้า mech สุดท้ายของน้องแล้วก็คือน้องเขาจะสร้างไอ้บ่อขึ้นมาสี่บ่อเป็นมิติแบบนี้ใช่ปะแล้วก็มีเส้นม่วงเส้นม่วงเนี่ยคือมันจะล่อเป็นโคนเนาะก็วิธีการคือล่อออกข้างนะหันข้างตามเข็มก็ง่ายดีคิดง่ายๆแบบนี้อย่าหันโคนเข้าไปหาเพื่อนก็พอแล้วก็ขยับขยับเข้าไปแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าเป็น melee ก็อาจจะลำบากหน่อยก็หันโคนดีๆระวังอย่าไปปาดเพื่อนไม่งั้นก็จะตุยเย่เอานะจ๊ะ แล้วหลังจากนั้นทุกอย่างมันก็วนเหมือนเดิมอีกรอบแล้วแหละก็วนๆวนๆผสมผสมแล้วทุกอย่างก็ไม่มีอะไรอ่ะก็ก็ก็เหมือนเดิม เอาจริงคือมันก็แอบยากเหมือนกันนะคือแบบบางทีมันดูไม่ทันหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวก็น่าจะชินกันเองเดี๋ยวอันนี้ลองดูกันแล้วก็ลองคิดตามว่าจะไปทางไหนเนาะอ่าก็รอบเนี้ยชีวัตเดินถูกแล้วแต่ว่า แต่ว่ามันไม่ให้แก้ตัวแล้วมันตุยเย่ไปซะก่อนหมายถึงน้องเขาอะนะ เออ เอาละจ้าก็เป็นอันจบไปแล้วนะคะสำหรับ Dungeon Guide Lapis Manalis นะคะ เป็นไงกันบ้างหวังว่าจะชอบนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้ชีวะด้วยเหมือนเดิมนะคะวันนี้ไปละบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าจ้า